สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับ อันนี้เรามาแอบดู ว่า นี่เป็น order ของพี่ Grab
ใช่จ้ะ
เนี่ยครับ อันนี้เป็นหมึกสายนะจ๊ะ เป็นหมึกสาย เป็น
หมึกไม่ตามนัด
หมึกไม่ตามนัดเป็นหมึกสายนะครับ มุก5 บาท10 บาท อันนี้ก็คือจะใส่บรรจุเป็น กล่องเขาเรียกกล่องเนาะ
จ้ะ
กล่องอย่างนี้เลยนะครับ
ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยใส่ถ้วย
ถ้วยแบบมีฝา
ถ้วยมีฝาก็คือพร้อมทานนะครับ
ถ้วยนี้เวฟได้นะ
เวฟ
ใช่ฟีโน่ก็ได้
ฟีโน่ก็ได้นะครับ
แต่วันนี้พี่เขาเวฟเปล่าไม่เวฟวันนี้
ก็คือตอนนี้พี่ Grab ก็มารอรับแล้วนะครับ ถามว่าเวฟได้ไหม
ไม่ใช่เพจครับผม
ให้ดูนะครับ ไม่ใช่เวฟนะครับ เป็นยามาฮ่านะครับ เป็นยามาฮ่ายามาฮ่าไม่น่าจะเวฟเวฟเป็นฮอนด้าเอ้า
ไม่เวฟไม่เวฟนี่
รถนอกกระแส
5 บาท10 บาทนะครับมุก 5 บาท10
<laughs> มุก 5 บาท10 บาท
บาท ก็คือมันใหญ่ครับ เราต้องทำการหั่นก่อน อาจจะลายหูลายตานิดหน่อย
อ๋อเวลาหนูแชทกับลูกค้าอย่างเงี้ยพี่ก็จะเห็นด้วยใช่ไหมคะ เห็นไหมพี่ Grab
ไม่น่าจะเห็น
ทำไมเมื่อกี้หนูแชทลูกค้าบอกบ้านเลขที่บอกซอยพร้อมเลยอ่ะ
เหรอไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
หนูก็เลยงงเพราะว่าพอดีเมื่อกี้ลูกค้าเขาสั่งหมึกกระดองมาไงสินค้าหนูหมดหนูเลยทักเข้าไปถามเขาว่าเป็นหมึกสายแทนได้ไหมคะลูกค้าบอกว่าได้ แล้วลูกค้าก็บอกซอยบอกบ้านเลขที่พร้อมเลย
หมึกกระดองปิด ไปแล้วนะพี่ หมึกกระดอง
ไม่ อันนั้นหมึกกระดองใน Grab ไม่แน่ใจแต่หนูรอบ
เดี๋ยวนี้รู้สึกมันทักแชทคุยกันได้อยู่มั้ย
ใช่ใช่ใช่
เมื่อก่อนไม่รู้ผมก็เพิ่งมาวิ่งได้2 เดือนกว่าเอง
อ๋อพี่ร่วมใส่
เนี่ยครับทุกคน
Grab เหรอคะไม่ได้ร่วม LINE MAN ใช่ไหม
ครับ ไม่ได้ไป
สวยไหม
ปกติ LINE MAN หนูจะดังไง Grab หนูจะไม่ดังเท่าไหร่
มันไม่ได้แค่นี้นะครับทุกคน เราต้องเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีก
เขาให้แต่ซอยของผมมาเฉย
อ๋อ อันนี้ออเดอร์ส่งไหนจ๊ะ
หมู่บ้านปรึกษาอะไรนี่
พี่ผมรบกวนพี่บอกลูกค้าว่าให้ซดเอาได้ไหม
อะไรนะ
ต้องซดเอา
เพราะว่าปลาหมึกหนูมันจิ้มไม่อร่อยพี่
อ๋อ
ไม่มีเจ้าไหนอร่อยหรอกจิ้มเอาต้องซดต้องซด
บอกว่าร้าน เดี๋ยวหนูจะพี่ไม่บอกลูกค้าแนะนำให้ซดนะคะเดี๋ยวพี่ไม่บอกลูกค้า
ใช่ใช่ใช่
แนะนำให้ซดเอานะพี่จิ้มไม่อร่อย
ซดอย่างเดียวซดได้เลย โอ้โห
น้ำจิ้มหนูมันเป็นสูตรซด
ก็คือสามารถ เรียกร้องขอกระเทียมได้
พฤกษาแกลเลอรี่
พุทราแกลเลอรี่
เลยนะครับ อยู่แถวไหนพี่
ไม่รู้เหมือนกันผมก็วิ่งตาม GPS เอาเลยเนี่ย
การจากนี้ไปกี่โลอะคะ
อ๋อ
ไม่น่าจะไกลเท่าไหร่หรอกมันแค่ราคาแค่37 บาทน่าจะใกล้ๆแหละ
ค่าส่งใช่ไหมอืม
เป็นเซตนี้นะครับทุกคน
37 บาทนี่พี่ได้เองหรือว่าต้องหัก
ปึ๊บเดี๋ยวพร้อมส่งแล้วนะจ๊ะ
ได้เองครับผม
เป็นกล่องอย่างนี้นะ
ลูกค้าแจ้งมาว่าไม่รับมีด ไม่รับพลาสติกแต่เดี๋ยวจะให้ไม้ไปดีกว่าเดี๋ยวมีปัญหาที่หลัง
ไปพร้อมเดินทาง
จริงๆลูกค้าแจ้งว่าไม่รับอะไรเลย